สวัสดีค่ะ ลุคนี้นะคะเป็นลุคของอ้ำพัชราภานะคะบนหน้าปกหนังสือ Image นะคะเดือนไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะมีน้องส่งรูปเข้ามาให้ค่ะก็เลยจัดไปนะคะเป็นลุคที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่มันมีความแปลกแตกต่างตรงที่ขอบตาล่างนะคะขอบตาล่างเนี่ยเราจะเขียนเป็นเส้นบางๆที่ด้านขอบตาด้านในแล้วก็เติมความหนาให้เฉพาะตรงช่วงหัวตากับหางตาเพื่อให้ดูตามันมีความเป็นเหลี่ยมใหญ่อย่างนี้มากขึ้นคือไม่เรียวอย่างเดียวหรือไม่โตขึ้นอย่างนี้อย่างเดียวนะคะแต่ว่าสร้างให้มันเป็นเชฟออกดูเหลี่ยมอย่างนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็แก้มส้มปากส้มแก้มสองสีปัดช่วยผสมกันลงไปนะคะแล้วก็ ไม่ยากแต่ง่ายแล้วก็ใช้ palette อันใหม่ที่เพิ่งไป <laughs> ได้มาตอนไปเที่ยวนะคะเอาละค่ะถ้ายังไงก็ลองติดตามชมกันเลยค่ะขั้นตอนแรกที่จะใช้ บี บี เนื้อมูสนะคะกับแปรงที่มันมากับแพคเกจจิ้งของเขาลงบนใบหน้าก่อน ค่อยๆลงแล้วก็เกลี่ยออกไปนะคะให้ทั่วบริเวณที่ต้องการปกปิด แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรามีสีที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไม่กระดำกระด่างกลมกลืนนะคะพอลง บี บี จนหน้าพึงพอใจอย่างนี้แล้วนะคะอย่างที่ฉันชอบก็ใช้แป้งฝุ่นหรือใช้เป็นเอ่อแป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งแบบนี้เซตสักนิดนึง เพราะว่าเจ้า บี บี ตัวนี้มัน ไม่ได้ กลายเป็นแป้งซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพอมันตกพอมันถูกเกลี่ยลงบนผิวเราแล้วค่ะก็ต้องเซตนิดหน่อย สำหรับคิ้วนะคะสไตล์อ้ำก็ต้องคิ้วที่แบบว่าออกแนวตรงๆนิดนึงนะคะแล้วก็สั้นๆคิ้วไม่ค่อยยาวนะคะสำหรับข้างนี้เนี่ยพิมก็ใช้เจ้าดินสอเขียนคิ้วแท่งที่พิมใช้ประจำนะคะไล่ให้มันเป็นแนวคิ้วอย่างนี้ก่อนแล้วพิมก็ใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีดำหม่นๆแบบนี้ค่ะที่แบบว่าไม่มีประกายแวบๆนะคะเติมลงไปตรงช่วงปลายหางนิดนึงเพราะตามในแบบเนี่ยคือคิ้วเขา ออกดำเข้มทีเดียวนะคะ สำหรับตรงช่วงหัวคิ้วเนี่ยเขาปล่อยไว้ให้ดู เปลือยๆเราก็จะเติมแค่เฉพาะด้านหลัง พิมพ์แต่งใกล้ตาหนึ่งข้างเสร็จไปแล้วนะคะดูแบบนี้อาจจะรู้สึกเอ๊ะมันก็ธรรมดานะแต่ที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างก็คือว่าที่ขอบตาล่างนะคะเฉพาะช่วงหัวตาและหางตาที่มันจะมีแบบอายไลเนอร์แล้วก็อายแชโดว์ลดลงมาให้ดูแบบเป็นแพนด้าหนึ่งแต่ว่าตรงช่วงกลางตึกกึ่งกลางเนี่ยนะคะมันจะดูแบบว่าเป็นเส้นเนียนๆเอ่อ clean ที่มีเฉพาะด้านในตรงเส้นน้ำตาเท่านั้นนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพิมใช้ palette ใหม่ที่ได้มานะคะก็คือจะใช้ทั้งหมดสี่สีเลยนะคะดำม่วงครีมแล้วก็สีไฮไลท์นะคะเรามาเริ่มกันที่สี ครีมก่อนนะคะ พิมใช้แปรงแตะสีครีมลงนะคะแล้วก็ ลงให้ทั่วเบ้าตา จากนั้นนะคะกลับอีกด้านหนึ่งของแปรงแล้วจุ่มลงในสีชมพูม่วงม่วงแล้วกันไม่ใช่ชมพูสีม่วงนะคะแล้วก็มาลงตรงช่วง กรอบของดวงตาตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่ารูปของแบบนี้มันค่อนข้างเบลอเวลาที่แบบว่าเวลาให้แบบมาแล้วมันเบลอมากเนี่ย พิมจะมองสีออกยากนิดนึงนะคะอาจจะได้แค่แบบคล้ายๆมึนๆเบลอๆเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ ต้องไปค่อยๆแกะสีกันนะคะแต่ใครที่เกิดว่าจริงๆแล้วสไตล์ของการแต่งหน้าเนี่ยมันก็อยากจะใช้สีอื่นก็ได้แต่สไตล์แบบนี้นะคะเหมือนเสื้อผ้าคือแบบแบบเดียวกันมีหลายสีแล้วก็ใช้แปรงที่แบบเป็นหัวแหลมขึ้นแบบนี้นะคะจุ่มลงในสีดำแล้วก็มาลงตรงช่วงหางตาก่อน เอาให้ไล่กลับมา ก็คือให้ทิ้งติ่งไว้อย่างเงี้ยนะคะให้ด้านหลังมันเป็นอย่างนี้ขึ้นไปเพื่อที่มันจะไปรับกับขนตา ปลอมที่เราจะติดตอนขั้นตอนสุดท้ายของดวงตานะคะพิมก็จะลงไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็จะใช้ แปรงไฮไลท์นะคะจุ่มลงในสีขาว แล้วก็ ใส่ไปใต้คิ้วนิดนึง ตรงนี้ จากนั้นก็จะเอาดินสอเอ่อ liquid eyeliner นะคะที่เป็นหัวปากกาแบบนี้เขียนที่ช่วงขอบตาบน เขียนให้เต็มช่วงพับตาเลยนะคะ ขอพูดต่อเรื่องแบบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบที่เป็นลักษณะถ่าย ปกหนังสือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้เนี่ยก็คือจะ มีการใช้ แสงเงาอะนะคะคือเอาแสงตบมุมอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันสีที่เขาแต่งหน้าไว้มันก็อาจจะเพี้ยนได้บ้าง รวมไปถึง ตรงช่วงไหนที่แต่งบางบางช่วงเนี่ยสีถ้ามันเข้มโดนไฟมากมันก็อ่อนลงตรงไหนที่แบบสีมันอ่อนแต่พอไฟอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบดูเข้มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลย พอมาดูเป็นแบบแล้วก็มึนๆเล็กน้อยเราแต่งถูกหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วยังไม่รวมไปถึง Photoshop นะคะเพราะว่าถ่ายมาเสร็จไม่ชอบตรงไหนก็ Photoshop ทิ้ง Photoshop เพิ่มอะไรอย่างนี้ได้ เราพิมพ์ใช้พัด พัดนิดนึงนะคะให้ขนให้อายไลเนอร์ข้างบน แห้งนิดนึงแล้วก็ใช้เปลี่ยนเป็น pencil eyeliner นะคะ pencil eyeliner นี่ลงเฉพาะที่ ขอบเส้นน้ำตาด้านใน พยายามอย่าให้เลอะออกมาเลยนะคะให้เกาะอยู่ที่เฉพาะเส้นน้ำตา ให้ได้ประมาณนี้ก่อน แต่พอจะให้เป็นแบบนี้สิ่งที่ทำก็คือว่าตรงช่วงหัวตาใช่ไหมคะใช้หนึ่งช่วงความกว้างของปลายดินสอเนี่ยค่ะ ไหลลงมา เป็นหนึ่งช่วงความกว้างดินสอสำหรับตรงช่วงหางตาเนี่ยนะคะคือดูแนวแบบนี้ ถ้าเกิดว่าส่วนที่ต่ำที่สุดของดวงตาคือตรงนี้ใช่ไหมคะให้ลากเส้นยาวไปตามแนว แบบนี้ แล้วก็โค้งขึ้นไป ให้ไปจบกับตรงช่วงหางตา ไม่ต้องถึงกับเต็มแม็กนะคะเอาให้แบบว่าเป็นเงาเงาทิ้งเอาไว้เพราะว่าขั้นตอนต่อไปก็คือเราใช้ แปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะจุ่มลงในอายแชโดว์สีดำ เพื่อสเปรย์ปรับอากาศในห้องน้ำนะคะแล้วก็ใช้เจ้าสีดำเนี่ยค่ะในการเซตทั้ง อายไลเนอร์ที่ขอบตาบนและขอบตาล่างนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทำให้เจ้าแพนด้าทั้งหัวตาหางตาที่เราทำเอาไว้เนี่ย มันดูฟุ้งๆมากขึ้น ตรงนี้ก็ พยายามเซตตรงช่วง แนวเส้นน้ำตาก่อนนะคะ มาถึงตรงช่วงด้านนอกก็ ค่อยๆใจเย็นๆเพราะถ้าสีดำมันเลอะตรงใต้ขอบตาปุ๊บตาจะดูแพนด้ามากเลย ที่สำคัญอีกอย่างคือกะให้สองข้างเท่ากันนะคะไม่ใช่ข้างหนึ่งแพนด้าชึง <laughs> อีกข้างหนึ่งแบบว่าอย่างเรียบเนียน แล้วก็คอนเน็กนะคะตรงช่วงหางตาของขอบตาบนขอบตาล่างเข้าด้วยกัน ประมาณนี้เองก็ได้แล้วนะคะตาที่เป็นแบบว่าพอมันทำให้ตาดูเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะคะคือแบบว่าข้างบนก็เป็นเส้นอย่างนี้ใช่ปะข้างล่างก็เหมือนกับมีเส้นที่เป็นแนวอย่างเงี้ย เพราะตรงนี้เราเติมสีลงมานะคะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรูปตาของคุณด้วยถ้าเกิดรูปตาของคุณมัน ไม่ได้ เรียวและรีขึ้นอย่างพิมพ์เนี่ยคุณก็อาจจะเติมไม่ต้องเยอะมากนะคะสำหรับขนตาที่จะติดวันนี้นะคะเป็นขนตาแบบเยอะเต็มแผงนิดนึงนะคะสั้นที่สุดตรงช่วงหัวตาแล้วก็ยาวสุดตรงช่วงหางตานะคะแบบนี้ ค่ะติดแล้ว ออกมาเป็นอย่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวพิมพ์ไปจัดขนตาปัดขนตานะคะเฉพาะขนตาบนเท่านั้นนะคะที่ปัดขนตาล่างทิ้งไว้นะคะเพราะว่าเรามีแพนด้านี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันหลังจากติดขนตาเสร็จแล้วค่ะ
พอติดขนตาเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอา cotton bud หรือจะเอาปลายของแปรงก็ได้นะคะ มาดึงหนังตาขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอาอายแชโดว์สีดำเติมเข้าไปข้างในนิดนึง
ให้มันดูแบบว่าเจ้มจนนะคะเข้มข้นที่ดวงตาของเรานะคะเท่านี้ดวงตาของเราก็เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้อง contour ใบหน้าค่ะ highlight shading ลุคนี้นี่ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอ้ำ contour ไปเยอะทีเดียวแต่เราไม่ต้องไป highlight shading ที่เดียวของอ้ำนะคะเรา highlight shading ตามลักษณะรูปใบหน้าของเรานะคะอย่างของพิมพิมก็จะต้อง shading ตรงช่วงโหนกแก้มตรงนี้ กับตรงช่วงคางถ้าใครดูกับย้อนกลับไปดูรูปของอ้ำนะคะก็จะ shading ตรงช่วงนี้ค่ะหน้าผากเพราะว่าเธอหน้าผากกว้างนะคะ แล้วก็เอานิ้ว เป็นไงเรียวลงไหม <laughs> นะคะแล้วก็ใช้เป็นแปรงอันเล็กลงนะคะกับแป้งอันเดิมเพื่อที่จะ สร้างสันจมูกเล็กน้อย แบบคืออ้ำนะมีนะคะแต่ว่ามีจมูกมีสันแต่พิมไม่มีเพราะนั้นถึงแม้ว่าในภาพเขาจะ shading น้อย พิมก็จะ shading มากกว่าเขาเล็กน้อยเพื่อให้มันดู มีสันจมูกมากขึ้น มองจากไกลๆนะคะก็จะได้แบบนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อไป จะใช้ เจ้า Prism Highlight อันนี้นะคะที่อยู่ใน palette นี้ใช้แปรงของเขาด้วยนะคะที่ให้มาพิมก็จะวนทั้งสี่สีเลยนะคะแล้วก็ลงตรงช่วงที่จะไฮไลท์ ต่อจาก highlight shading พิมก็จะมาถึงแก้มนะคะวันนี้พิมใช้สองสีผสมกันนะคะโดยใช้สีส้มออกเอ่ออมส้มแบบนี้นะคะแล้วก็สีส้มที่สดกว่านะคะใช้สองสีผสมกันโดยขั้นตอนแรกจะใช้สีส้มหม่นๆอันนี้ก่อนที่อยู่ใน palette นี้นะคะ ลงตรงช่วงติดกับแนวไหล่ผม ให้เข้มที่สุดนะคะแล้วไล่ออกมา ช่วยตัวเอ่อ shading ของเราด้วยนะคะ จากนั้นให้เปลี่ยนมาใช้สีส้มที่เป็น ส้มอ่อนกว่านั้นนะคะส้มที่มีสีสดใสมากขึ้นแล้วก็มาลงตรงช่วงด้านหน้าแก้ม ประมาณนี้ สำหรับลิปสติกนะคะพี่ไปใช้สีส้มคืออันนี้ที่อยู่ใน palette นี้นะคะคือลิปสติกเนี่ยแต่ละสีเนี่ยคือมันก็มีสีแดงชมพูอมอมส้มม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเฉดที่ต่างกันไปเพราะนั้นหน้าใครเหมาะกับสีส้มเฉดไหนสีชมพูเฉดไหนก็ต้องเลือกกันเอาเองนะคะบางทีเราแต่งเหมือนกับของแบบเป๊ะๆเนี่ยมันไม่เข้ากับหน้าเราเนาะ เลือกนิดนึงอะนะคะ
โทนเดียวกันได้แต่อาจจะไม่สีเดียวกันเป๊ะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะพิมก็จะ ลงแป้งอีกหนึ่งรอบเส้นผมมาติดนะ ลงแป้งหนึ่งรอบนะคะเพื่อเป็นการเซต อีกสักครั้งแล้วก็ทำความสะอาดใต้ ตาด้วยนะคะเพราะบางทีอายแชโดว์สีดำมันอาจจะตกมาติดตรงแก้ม ก็ถ้าลุคนี้แต่งเสร็จอาจจะต้องไปพยายามหาแสงเงาที่เหมาะสมนะคะแล้วก็จะได้ แบบที่คล้ายๆกันกับของอ้ำนะคะนี้เนื่องจากไฟไฟที่เป็นไฟขาวนะคะเพื่อให้เห็นชัดเจนเวลาที่แต่ง ก็เสร็จแล้วค่ะลุคแบบของอ้ำนะคะที่ request มานะคะบนหน้าปก Image ก็ลองไปแต่งดูนะคะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์พิมด้วยแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ